วันนี้ฟิลมีรถเก๋ง Eco car ขนาดเล็กนะครับราคาประหยัดและที่สำคัญนะครับในยุคน้ำมันแพงแบบนี้ต้องประหยัดน้ำมันด้วยเช่นกันวันนี้ขอนำเสนอกับรถ MITSUBISHI ATTRAGE นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง รุ่น จี แอล เอ็กซ์ นะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้มาดูกันนะครับว่าสวยน่าใช้น่าเป็นเจ้าของแค่ไหนคันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจัดเต็มฟรีดาวน์และวันนี้นะครับผ่อนถูกๆผ่อนสบายๆเริ่มต้นเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นมาดูกันนะครับว่าจะสวยโดนใจแค่ไหนกับคันนี้กันเลยครับตอนนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์กำลังขยายทีมนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่ดีมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นและครอบคลุมในการรองรับบริการของลูกค้ามากยิ่งขึ้นถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝันอยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะมีรายได้ที่มั่นคงและเติบโตไปด้วยกันกับเราตอนนี้บริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์เปิดรับสมัครหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นทีมงานขาย Support Sale ทีม Delivery Car ทีม Car Care และทีมช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากจะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราและเดินไปด้วยกันกับเราสามารถสมัครได้ด้วยตัวเองได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม มาร่วมขับเคลื่อนทีมสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกันแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับที่เดิมเช่นเคยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ฟิลมีรถเก๋ง Eco car ขนาดเล็กนะครับราคาประหยัดและที่สำคัญนะครับในยุคน้ำมันแพงแบบนี้ต้องประหยัดน้ำมันด้วยเช่นกันวันนี้ขอนำเสนอกับรถ MITSUBISHI ATTRAGE นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง รุ่น จี แอล เอ็กซ์ นะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้มาดูกันนะครับว่าสวยน่าใช้น่าเป็นเจ้าของแค่ไหนคันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจัดเต็มฟรีดาวน์และวันนี้นะครับผ่อนถูกๆผ่อนสบายๆเริ่มต้นเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นมาดูกันนะครับว่าจะสวยโดนใจแค่ไหนกับคันนี้กันเลยครับด้านหลังที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะฮะนี่คือรถ MITSUBISHI ATTRAGE นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง รุ่น จี แอล เอ็กซ์ นะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคันนี้เจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลรักษาดีนะครับผมรอยสะเก็ดหงสะเก็ดหินมีบ้างนิดหน่อยนะครับธรรมดาของการใช้งานของตัวรถแต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดนะครับยังคงน่าใช้น่าเป็นเจ้าของด้วยความที่ฟิลเนี่ยมีประสบการณ์ตรงกับการใช้รถรุ่นนี้อยู่เช่นกันนะครับที่บ้านมีหนึ่งคันนะสำหรับรถเก๋ง Eco car ก็คือฟิลที่บ้านเนี่ยใช้รถรุ่นนี้อยู่เหมือนกันกล้าตอบเลยนะครับว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับผมอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยเฉลี่ยแล้วนะครับผมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กิโลเมตรลิตรเลยนะก็ถือว่าคุ้มประหยัดนะครับผมสำหรับคันนี้เดินทางไกลก็สะดวกสบายนะครับผม ด้านหน้าของตัวรถนะครับ ออปชั่นมาครบเลย มีไฟตัดหมอกนะครับ ไฟ daytime นะครับผมสำหรับคันนี้กระจังหน้าเป็นสีน้ำอ่าสีเงินโครเมียมนะครับผมนะมาดูในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะครับ สภาพสวยดูดีมากๆเลยนะครับผมคันนี้มาพร้อมกับล้อกระทะนะครับ แล้วก็ฝาครอบนะนะครับ ไฟเลี้ยวที่ตัวแก้มของตัวรถสำหรับรุ่นนี้นะครับ ด้านข้างถือว่าสวยเลยสีขาวนะครับ ดูแลรักษาง่ายอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ฟิวจะมาดูในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของตัวรถสำหรับคันนี้ต้องบอกว่ารถ MITSUBISHI ATTRAGE เนี่ยนะครับผมห้องเก็บสัมภาระของเขาเองค่อนข้างกว้างขวางอยู่แล้ว ดูภายในได้เลยนะครับคุณผู้ชมกว้างมากใส่ของได้เยอะเลยนะครับ สัมภาระได้เยอะเช่นกันกระเป๋าเดินทางเอกสารแฟ้มต่างๆ หรือบางทีคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ หารถรุ่นเล็กๆประหยัดน้ำมันไว้ใช้อีกหนึ่งคันในบ้านคันนี้ก็ตอบโจทย์เช่นกันนะนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ยางอะไหล่นะครับผมนะแม่แรงครบเลยสำหรับคันนี้ มาต่อที่ด้านในของตัวรถนะครับ ห้องโดยสารด้านในของตัวรถนี่นะครับ เบาะผ้านะครับ นั่งสะดวกสบายอยู่แล้วนะครับผมสำหรับเบาะผ้าเองนะครับ ก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยค่อนข้างดูดีนะ กว้างนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นกว้างกว่ารถมิราจนะครับผมก็จะมีมิราจมีแอททราจเนาะสำหรับค่ายมิซูนะครับผมถ้าเป็นมิราจเนี่ยจะเป็นแฮชแบ็กห้าประตู แต่ถ้าใครที่ชอบแบบซีดานนะครับเก๋งสี่ประตูก็ต้องเป็นคันนี้นะครับรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างกว้างนะครับผมสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวรอบหน้าฟิวจะเอามารีวิวแบบแพ็คคู่เลยนะระหว่างมิราจกับแอททราจนะครับจะได้เทียบกันดูเลยว่าคันไหนน่าใช้คันไหนน่าเป็นเจ้าของจริงๆผมมองว่าน่าใช้ทั้งสองรุ่นแล้วแต่คนชอบนะครับผมเอามาดูกันภายในของตัวรถนะครับผมมาเริ่มเริ่มแรกเลยคือตรงจุดนี้นะครับผมเจ้าของเดิมนะครับพลาสติกยังไม่เคยแกะเลยสำหรับตรงนี้นะครับผมนะพลาสติกเดิมๆไม่แกะเลยนะครับผมนี่ ด้านในของตัวรถก็ถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างดูแลรักษารถเป็นอย่างดีนะครับ
Tubes ฟังบีได้
เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับสำหรับคันนี้นะ นะครับ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนี่ก็มีใบแท็กน้ำมันคงน้ำมันเครื่องนะครับให้มากับตัวรถนะครับผมก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอบล่าสุดรอบ หนึ่งแสน กิโลนะครับตัวนี้ไมล์ที่ หนึ่งแสนสี่ร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรนะครับสำหรับคันนี้นะก็ถือว่านะครับผม ใช้งานในระดับหนึ่งก็ปี สิบเจ็ดเนาะสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง รถ ห้า ปี เฉลี่ยแล้วไมล์ หนึ่งแสน ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติครับคุณผู้ชมนะครับคันนี้นะครับผมตัวแอร์นะครับตัวแอร์ นี่ก็ถือว่าแอร์ค่อนข้างเย็นเลยนะฮะเพิ่มน้ำยาแอร์อีกนิดนึงน่าจะฉ่ำกว่านี้เนาะนะครับช่วงนี้อากาศร้อนด้วยนะครับมาพร้อมกับหน้าจอนะครับผมนะสำหรับรถมิซูนะครับคือออปชั่นครบอยู่แล้วนะครับหน้าจอนะครับผมฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับใส่ ซี ดี ได้ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดเลยนะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทดสอบเสียงสักครู่หนึ่งนะครับ
สามารถฟังได้ทั่วโลก
อืม
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร่วมผลิตรายการโดยสถานีวิทยุ
เสียงก็โอเคนะครับเสียงก็เพราะนะเวลาที่เราเปิดเพลงนะครับ นี่มีพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมสามารถรับสายวางสายได้เชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยนะ นี่คือหน้าจอของเขานะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เวลาที่เรา เดินทางนะครับ เราไม่อยากถือโทรศัพท์อย่างเงี้ยครับ ก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลย รถขนาดเล็กราคาถูกประมาณนี้ก็คือมีในรุ่นนี้นะครับผมนะ เพลงเพราะนะครับคุณผู้ชมครับ ก็รับสายฟังสายได้นะครับ สั่งการต่างๆได้หมดเลยสำหรับรุ่นนี้เนาะแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ภายในดูดีนะครับ ก็น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ใครสนใจนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะ กระจกปรับไฟฟ้านะครับผมนะ นี่เลื่อนหมดได้โอ้ยสุดยอดนะครับในราคาสุดคุ้มคันนี้ตอบโจทย์อยู่แล้ว ทีนี้มาดูในส่วนของห้องเครื่องคุณผู้ชมครับ สำหรับคันนี้เนาะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ ก็ถือโอกาสแบบล้างเสร็จก็มาถ่ายรีวิวให้ชมเลยคุณผู้ชมครับ นี่คือภายในของตัวรถนะน็อตเดิมๆครับคุณผู้ชมครับน็อตเดิมไม่เคยขยับเลยนะครับผมคันหน้าเดิมๆนะนะครับไม่เคยชนอ่าไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำมาสำหรับคันนี้นะครับ ใครที่กำลังตามหารถราคาประหยัดนะครับ ประหยัดทั้งราคาประหยัดทั้งน้ำมันนะครับคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะ แล้วก็ได้รถคันที่ค่อนข้างกว้าง ใหญ่นะครับ ใส่สัมภาระได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็โดยสารได้สะดวกสบาย คันนี้ Mitsubishi Attrage นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง รุ่น จี แอล เอ็กซ์ นะครับผมคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะ ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่สนใจนะครับ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นฟรีมีโปรโมชั่นนะครับ ผ่อนเริ่มต้นนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หก เดือนนะครับ แล้วก็รวมไปถึงนะครับ ฟรีค่าจัดโอนนะครับ ค่าภาษีพรบนะครับ แล้วก็รวมไปถึงฟรีนะครับผมช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ด้วยอีก หนึ่ง ปีนะครับ ฟรีดาวน์อีกด้วยนะนะครับหลายฟรีมากๆเลย ใครที่สนใจรีบต่อเอ่อติดต่อหาผมนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ